นี่คือสถานีเรียนรู้การผลิตเชื้อเพลิงจากไม้ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำถ่านอัดแท่งของโครงการธนาคารฟืนกันครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการทำถ่านอัดแท่งนะครับ สำหรับเตานี้นะครับ เป็นเตาเปิกหัวกะโหลกนะครับเตานี้ก็เผาฟืนเป็นถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะเอาออกมาเป็นตี ทำถ่านอัดแท่งนะครับขั้นตอนแรกก็จะมาเปิด ประตูหน้าเตากันเลยนะครับ ด้านด้านนี้ก็เป็นประตูเตาครับเพื่อที่ที่จะเอาถ่านออกมานะครับเราก็ต้อง เปิดประตูเตาก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากเปิดประตูหน้าเตาเสร็จนะครับเราจะเอาถ่านที่เราเผาเสร็จนะครับออกมาเพื่อที่จะเข้าเครื่องตีอีกหนึ่งทีนะครับไม้กระถินยักษ์นะครับเป็นไม้โตเร็วนะครับสามารถขึ้นได้ง่ายแล้วก็ เป็นไม้โตเร็วเหมาะสำหรับการทำถ่านด้วยนะครับ หลังจากเอาถ่านออกจากเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะเอาถ่านเข้าเครื่องตีอีกหนึ่งรอบเพื่อได้ ผงถ่านทำถ่านอัดแท่งนะครับ หลังจากที่เราเอาถ่านเข้าเครื่องตีเสร็จนะครับเราจะได้ผลถ่านมานะครับเพื่อที่จะมาผสมโดยจะมีส่วนผสมอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับมีผงถ่านแป้งมันแล้วก็น้ำนะครับ โดยอัตราส่วนในการผสมอยู่ที่หนึ่งต่อสิบเท่ากับถ่านสิบกิโลต่อแป้งมัน หนึ่งกิโลนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็เอาแป้งมัน ผสมเข้าไปในผงถ่านเลยนะครับ โดยเราจะผสม แป้งมันกับผงถ่านก่อนนะครับแล้วค่อยเติมน้ำลงไปนะครับ ส่วนส่วนของแป้งมันที่ผสมลงไปนะครับ เพื่อให้ ตัวถ่านประสานกันได้ดีแล้วผิวของ ถ่านอัดแท่งนั้นออกมาได้สวยสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราผสมแป้งมันกับผงถ่านเข้ากันแล้วเราจะใส่น้ำลงไปนะครับน้ำนี้ใส่โดยพอประมาณนะครับ แล้วผสมให้เข้ากันเลยนะครับ หลังจากที่เรา ผสมได้เข้ากันนะครับ โดยที่เราใส่น้ำลงไปนะครับ โดยมีความชื้นประมาณไม่แฉะเกินไปแล้วก็ ไม่แห้งเกินไปนะครับ สามารถบิด เป็นก้อนได้นะครับ สามารถเข้าเครื่องอัดได้ ได้แล้วนะครับ
หลังจากที่เราผสมทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดใส่เครื่องอัดถ่านครับ มันจะออกมาเป็นก้อนครับผม
หลังจากที่เราเอาถังเข้าเครื่องอัดเสร็จนะครับ เรา เอามาตากแดดหรือตากในที่ร่มให้แห้งสนิท หลังจากแห้งสนิทนะครับ เราสามารถแพ็คใส่กระสอบ หรือทำเป็นบรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะจำหน่าย ต่อไปได้ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับ คือวิธีการทำถ่านอัดแท่งของโครงการธนาคารฟืนอันเนื่องมาจากพระราชดำริของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ โครงการธนาคารฟืน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ